เปิดดวงประจำเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีมิถุน เดือนนี้ลูกบริวารออนไลน์พารับเงินล้าน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าช่วงที่ผ่านมานี่ทำเป็นคลิปท้ายๆเลยนะครับ เดือนสิงหาคมนี้เราก็เลยมาทำเป็นคลิปต้นๆให้เลยนะครับ จะได้ไปวางแผนกันก่อนได้เลย และที่สำคัญครับ อาจารย์จะดูทั้งหมดเจ็ดเรื่องนี้เลยนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ แน่นอนครับ ตัวเรานั่นก็คือดาวพุธครับ ชาวลัคนามิถุนนี่คือดาวพุธนะ แล้วก็ชอบทำอะไรเบิ้ลๆหรือสองอย่าง สามอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ และดาวพุธในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับว่าไปลอยในเดือนการเงินครับ แต่เดือนสิงหาคมเนี่ยจะย้ายออกแล้วนะครับ และต้นเดือนเนี่ยจะอยู่ใน ราศีสิงห์ครับ ได้ตำแหน่งสองตำแหน่งเบิ้ลๆอีกแล้วครับ เรียกว่าได้ทั้งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงครับ แล้วก็ได้ทั้งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ เห็นไหมได้สองตำแหน่งเลยนะครับ นี่แหละก็แสดงว่าจะได้ทำอะไรสองอย่าง นะครับ หรือสามอย่างหรือมากกว่าสองเนี่ย ในเวลาเดียวกันทำแล้วดีครับ บางอันมีเหนื่อยครับ บางอันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับเรานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบครับ วันที่ยี่สิบเห็นไหมเลขสี่สีฟ้าฟ้าก็จะย้ายองศา ก็ยังได้เกษตรและอุดต่ออีกแล้วเห็นไหมครับ ก็ยังได้สองตำแหน่งก็ยังได้ทำอะไรเบิ้ลๆทั้งเดือนเลย ก็ว่าได้นะครับตรงนี้ และที่สำคัญครับ ต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ย อยู่ในเรือนสหัชชะ แปลว่าเดินทางเจรจาพบปะติดต่อเข้าสังคมพูดคุยอะไรพวกนี้จะดีนะครับ และพอหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วนะครับ ดาวเป็นเกษตรและอุดก็เข้มแข็งสตรองแข็งแรง อ่า แล้วไปอยู่ในเรือนพันธุ อ่า ก็ต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวบ้านรถที่ดินหรือใครทำอสังหาริมทรัพย์ ก็จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ แต่ก็ฝากไว้นะครับว่าทำอะไรให้รีบทำ เพราะวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเนี่ยดาวพุธจะเดินแปรปรวน จะเดินวิปริตพักองศา มันจะลำบากมันจะยากขึ้น หลังจากปลายเดือนไปแล้ว หรือเข้าเดือนกันยานะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้รีบทำ ให้ไวให้ลุย เร็วเนี่ย จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง อันนี้ชัดเจนนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องการเงิน อ่า การเงินก็ต้องบอกข่าวดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีดาวศุกร์นะครับ มาลอยในเรือนการเงินนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมไปแล้วนะครับ หรือเข้าวันที่เก้านั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับว่า ได้เงินได้ทองมากขึ้นดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์พระราชาไม่ต้องซื้อไปต่างหากก็มาเองอ้าวโอ้โหมีดาวราชาโชคไปรอในเรือนการเงินเป็นดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์กินฟรีอยู่ฟรีเที่ยวฟรีได้เงินอีกมีคนสนับสนุนมีป๋าดันมีคนอุปถัมภ์ได้หมดทำอะไรดิวติดต่อกับผู้ชายเยอะๆเพราะราชาให้โชคผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ นะครับดาวศุกร์เป็นดาวภพปุตตะไงเห็นไหมถึงได้บอกว่าบริวารลูกพารวยไงพารับเงินล้านนี่แหละก็เนื่องมาจากดาวศุกร์เรามาจากตรงนี้ดาวศุกร์ยังมาจากเรือนวินาศวินาศก็แปลว่าออนไลน์ไงครับออนไลน์มันอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าได้ตังค์เนี่ยเงินทองจะมีเกณฑ์ได้อะไรพวกนี้นะยิ่งใครทำเกี่ยวกับความสวยความงามการตลาดการขายการ present โซเชียลออนไลน์โอ้โหจังหวะนี้โดดเด่นมากๆจริงๆครับเพราะนั้นลุยเลยนะครับทำให้เราได้เงินได้ทองร่ำรวยเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ อ่าทีนี้มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง โชคลาภเนี่ยจะเห็นว่าคือดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ย เริ่มย้ายออกวันที่เก้าสิงหาคมแสดงว่าหนึ่งถึงแปดเนี่ยยังได้หรือตอนที่ฟังอยู่เนี่ยยังมีโชคมีลาภอยู่นะครับเพราะนั้นรีบทำเพราะโชคลาภเราจะ drop ลงไปแล้วหลังวันที่ เก้าเดือนแปดนะครับ จะไปอยู่ในเรือนวินาศครับเห็นไหมก็ไม่โดดเด่น วินาศแปลว่าอาจจะไม่ค่อยถูกแล้วไปเจอดาวมฤตยูด้วยเบาได้ก็เบาแต่ถามว่าถ้าอยากจะเสี่ยงทำยังไงครับก็ยังได้อยู่ครับเพราะอะไรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกแล้วโอ้โหเดือนนี้มีราชาโชคถึงสามดวงเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เพราะนั้นแต่เป็นวินาศที่ต้องซื้อยังไงครับซื้อแบบกลับ สามศูนย์ศูนย์สาม สามแปดแปดสามอะไรแบบนี้ครับอ่าซิกแซกพลิกแพงหน่อยเล่นหกก็ต้องเล่นเก้าด้วยนะมันต้องเล่นเยอะไงถึงจะถูกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก นะแต่ให้รู้ไว้นะครับว่า โชคลาภเนี่ยถ้าจะเสี่ยงต้องเล่นแบบนี้หรือจะเว้นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวรอ อีกสักเดือนสองเดือนโชคลาภมาทับตัวอันนั้นก็จะได้เงินอีกแต่ถ้าฟังอยู่ในช่วงเวลานี้ยังเข้าเดือนกรกฎาคมอยู่จะทำอะไรรีบทำเลยจะมีโชคลาภความสำเร็จนะครับเพราะไม่งั้นเงินทองอ่ะมันจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถเราไงครับนะให้รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปเรื่องการงานครับ ดาวการงานคือดาวพฤหัสเห็นไหมครับทำตัวเป็นสีเทาในคลิปนะครับเพราะอะไรครับเพราะเดินพักองศาวิปริตแปรปรวนทั้งเดือน นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ แต่ก็ต้องบอกให้รู้ก่อนนะครับว่าพักองศาไม่เหมือนในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะพักองศาและเดินข้ามองศาอีกอ่ะอันนั้นแปรปรวนมากหนัก ไม่ได้อะไรเลยแต่อันนี้พักอยู่ในบ้านตัวเองก็พักในเรือนการงานก็แปลว่าเอางานเก่าๆมาทำไงลูกค้าเก่าๆก็ไปดีลไปติดต่อหรือของเก่าๆบางทียิ่งเก็บไว้มันยิ่งสร้างมูลค่าเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีครับที่จะเอามาและสังเกตปลายเดือนเห็นไหมครับวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ยดาวพุธดาวประจำตัวเราไปเล็งกับดาวพฤหัสดาวการงานแสดงว่าปลายเดือนไปแล้วเนี่ยแหละ จะมีลู่ทางช่องทางอะไรดีๆให้ทำในงานนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของคนทำงานประจำอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยอาจจะเบื่ออาจจะเซ็งกับงานให้อดทนอย่าเพิ่งลาออกมันไม่ใช่จังหวะนะครับเพราะดาวมันยังเดินถอยหลังอยู่นะครับตรงนี้อ่าแล้วก็ต่อมาครับ คนทำธุรกิจธุรกิจก็จะมีชะลอบ้างหรืออาจจะมีเรื่องเขาเรียก ส่งไม่ทัน เพราะว่า supply chain มันขาดตอนเกิดอุปสรรคอะไรบางอย่างได้หมดเห็นไหมมันก็เลยชะลอมันก็เลยพักองศาก็ไม่เป็นไรครับพยายามเขาเรียกเอาของเก่าๆไปขายก่อนหรือวางแผนซ้อนแผนหรือคุยกับลูกค้าดีๆเขาก็จะเข้าใจครับนะก็จะผ่านได้เพราะพักอยู่ในบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดีอ่ะก็แค่ชะลอหน่อยช้าหน่อยหรือมันต้องใช้ขั้นตอน process เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งก็ต้องทำครับแล้วจะดีครับอ่านะ ต่อมาครับเรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวก็คือดาวพุธนี่แหละครับเจ้าเรือนพันธุของเรานะครับ โอ้เรียกว่าต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบก็จะฝ่าฟันเยอะหน่อยหรือจะมีอะไร ข่าวสารรวดเร็วเพราะเดินหน้ารวดเร็วเลยเดือนหนึ่งย้ายสองรอบอย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่าเออจะมีข่าวสารต้องไปเดินทางไปติดต่อไปพบปะหรือบางคนก็จะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเนี่ยช่วงไปปลายเดือนอย่างนี้ก็ได้นะเพราะเป็นเกษตรเนี่ยเห็นไหมครับยี่สิบถึงสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะได้บ้านได้รถ ใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่วันที่ยี่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยอ่าระวังหน่อยญาติพี่น้องครอบครัวเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแบบนี้ก็ได้รถต้องเช็คต้องซ่อมนะครับอ่าดูให้ดีนะครับตรงนี้และเห็นไหมครับว่าเดือนนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเรียกว่าต้นต้นเดือนเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะเป็นมหาจักรอ่ากลางเดือนวันอาทิตย์คืออะไรครับวันที่สิบเจ็ดสิงหาไปแล้วครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนแล้ววันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมันไปทำมุมร่วมกับดาวพุธพันธุครอบครัวก็แสดงว่า ต้องมี ทำอะไรเพื่อครอบครัวให้มันดูยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับตรงนี้หรือตัวเราครับจะเดินทางบ่อยเป็นที่รู้จักโอ้โหดาวอาทิตย์คือชื่อเสียงและเกียรติยศทำให้เราเนี่ยมีคนรู้จักเรามากขึ้นจากการที่เราไปพูดหรือ present ออนไลน์และประสบความสำเร็จครับอันนี้ถือว่าดีนะครับกลางเดือนเนี่ยนะโอ้โหสหัชชะจะเป็นที่รู้จักเดินทางบ่อยมีชื่อเสียงนำไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินเงินทองด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้โอ้โหดีใจด้วยเลยนะอืม เรื่องความรักครับ ความรักก็ดาวพฤหัสบดีเห็นไหมครับ ก็เดินถอยหลังพักองศาแต่ยังเป็นเกษตรอยู่นะก็คู่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานแต่คู่มีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายหรือเบื่อเซ็งหรือความรักมันก็อาจจะเฉาเฉา drop ๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยสวีวีวีอ่าหรือจะ featuring ก็ไม่ค่อยมีความสุขมากนักอ่าจะโจ๊ะพึมพึมอะไรกันมันก็ยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับอ่าก็ให้รู้ไว้ก็ต้องทำยังไงเปลี่ยนแปลงเลยครับเปลี่ยนบรรยากาศพาไป เที่ยวพาไปข้างนอกอะไรอย่างนี้มันก็จะดีขึ้นคือสถานที่เดิมๆมันก็เบื่อได้เห็นไหมนี่คือทางแก้ไหมรู้ก่อนแก้ก่อนได้เลยนะแต่อย่างไรก็ตามดาวศุกร์เห็นมันก็ยังนำหน้าอยู่มันก็ยังพอพอไปได้นะครับส่วนคนโสดจังหวะนี้ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เจอใครดูๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปคบอย่าเพิ่งไปตกลงเอยอย่าเพิ่งไปมีอะไรกับเขาเลยเดี๋ยวมันจะผิดจังหวะนะครับตรงนี้อันนี้ฝากไว้ด้วยค่อยๆเป็นค่อยไปดูๆไปก่อนหรือให้เขามา support ดูแลเราไปก่อนเพราะว่าจังหวะนี้ดาวศุกร์ได้ราชาโชคมีคนเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้ สุดท้ายครับ เรื่องลูกเรื่องบริวารครับ แน่นอนครับอันนี้คือดาวศุกร์เดินทางมาดีตั้งแต่วันที่เก้าได้อยู่ทั้งเดือนโอ้โหวันที่แปดวันที่เก้าอยู่ทั้งเดือนเลยเนี่ยเรียกว่า มีงานอะไรนะกระจายให้ลูกน้องทำให้เต็มที่เลยครับลูกน้องบริวาร พารวยขายได้รวยเรารวยด้วยรับเงินล้านกันเลยเราทำด้วยลูกน้องทำด้วยโอ้โหเห็นไหมมันก็ได้อะครับตรงนี้แต่อาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆอะไรอย่างนี้เนาะ หรือมีลูกช่วงนี้ลูกก็จะเอาเงินมาให้เราหรือไปเสี่ยงโชคก็ไปเสี่ยงกับลูก หรือลูกบอกเลขอะไรไปซื้อถูกอีกซื้อกับผู้ชายอย่างนี้เลยนะครับจะได้แล้วถ้าซื้อที่ใกล้ๆน้ำได้อีกนะโอ้โหจะดีมากเพราะอยู่ในเรือนพระจันทร์คือน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมให้ไว้เลยนะครับตรงนี้ และสุดท้ายครับก่อนจากกันไปครับก็ฝากตัวเลขดีๆนะโอ้งวดที่แล้วผมให้เต็มๆเลยนะครับศูนย์ ห้า เจ็ด สามอะไรเนี่ยสาม แปดโอ้โหนี่ก็เพิ่งออกไปนะครับศูนย์ ห้าเต็มๆเลยนะดังนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอให้ชาวมิถุนทุกคนนะครับประสบความสำเร็จร่ำรวยรีบทำนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเพราะปลายเดือนดาวตัวเองจะวิปริตแล้วมันจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้แต่ถ้าฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนก็รวยก่อนแบบนี้เลยนะครับและถ้าใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลนะครับรอฟังต่อแล้วก็ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาดีอย่างไรละเอียดแบบไหนได้อะไรบ้างตามนี้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ